สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ pia nuch จะมาทานอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ นั่นก็คือ ข้าวยำปักใต้ค่ะ pia nuch ได้เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ มีน้ำซอสข้าวยำค่ะ ซึ่งทำจากน้ำบูดูนะคะ แล้วก็มะพร้าวคั่ว กุ้งแห้งป่นนะคะ และพริกป่นค่ะ แล้วเขาก็มีเครื่องเคียงคือผักนะคะ pia nuch ก็ใส่ถั่ว มีถั่วหั่นฝอยๆนะคะ กะหล่ำปีสีขาว ใบมะกรูดค่ะ หั่นเป็นฝอยๆนะคะ ทุกอย่างต้องเป็นเล็กๆหมดเลยค่ะ เพื่อความเคี้ยวอร่อยอร่อยนะคะ และก็กะหล่ำปีสีม่วงค่ะ แครอท เพิ่มสีสันให้สวยงามนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้อีก นี่ค่ะ ตะไคร้นะคะ ถั่วงอก เม็ดกระถินค่ะ แล้วก็ทานคู่กับปีกไก่ค่ะ ที่ pia nuch หมักแล้วนะคะ ทอดเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะรับประทานนะคะ อ๋อ ลืมไป และจานนี้ยังว่างอยู่นะคะ ยังไม่มีข้าวค่ะ เดี๋ยวตักข้าวมาค่ะ ข้าวก็ต้องหุงเม็ดสวยๆด้วยนะคะ ข้าวแฉะทานไม่อร่อยค่ะ การทานข้าวยำนะคะ เราจะต้องใส่ข้าวนิดเดียวค่ะ เพราะว่าผักเราเยอะค่ะ เห็นไหมคะ pia nuch กำลังเริ่มใส่ผักลงไปในจานข้าวนะคะ ใส่ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำซอส แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พร้อมแล้วที่จะรับประทานนะคะ มาค่ะ มาทานข้าวยำด้วยกันนะคะ ทานกับปีกไก่ ปีกไก่ทอดเข้ากันแบบลงตัวเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ลองทำทานดูนะคะ สวัสดีค่ะ